ทุกคนหลังจากที่ทราบไปเขาก็มานวดเลยจ้ะให้พี่ดี นี่ ดูสิดูสิป้าดผมพี่ดีโคตรยาวไวเด้อพี่ดีเด้อสงสัยสิได้ไปตัดอีกเลยนี่น่ะผมยาวแห้งแล้ว <laughs> โคตรค่ะ
พี่สาวได้สระยังครับ
สระเพิ่งสระไปวันนี้เองค่ะ
อ่า ผมพี่สาวนุ่มลื่นไหม
นุ่มมาก
อืม
ผมแต่ก่อนนะผมเสียเฮงเด้อ ผม
อ๋อจะเสียจากอะไรเหรอ
ผมเสียผมแตกปลายเพราะว่า
อ๋อ
ไปทำผมมา
อ๋อ ย้อมผมมาใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วผมเสียใช่ไหม
ใช่แล้วผมแตกปลาย
อ๋อ
มาใส่ครีมบอก ครีมนวดบอกต่อยาสระผมบอกต่อนี่ ผมดีขึ้นมากตอนนี้นะ
อืม
ดูสิ ใกล้จะเสร็จแล้วเด้อ
โอเค โอเค
<laughs> ล้างเลยจ้า วาดผม นุ่มชุ่มชื่นแห้งเด้อ ใครสนใจอยากเอาไปลองใส่ มิ่นสนใจพร้อมเบอร์โทรมาเด้อจ้าทุกคน ผมจะได้นุ่มชุ่มชื่นแบบพี่ดีค่ะ
แชมพูนี้พี่บอยเขาเพิ่งเอามาใหม่ใช่ไหม
ใช่แล
อื้
ว
ม
กำลังจะมาไวๆนี่แหละพี่ดี
อืม
ดูผมสิทุกคนตากล้องเบิ่งผมแน่ โคตรงาม ขนาดผมผู้ชายยังซ้ำนี่เนาะผมผู้หญิงที่ซ้ำใด เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ล่าสุดพุงพี่ลีบ่มีผ้าแพรมาเซ็ต
เออเดี๋ยวน้องก็ไปด้วย
พี่ลีพี่ลีสิได้ถอดเสื้อพี่ลีเซ็ตแล้วไหม อืม กำลังจะถอดแล้วนะ
โอ้ไม่ต้องถอดออกมีเพลมาให้อยู
โอ โอ่เค โอเค
ยกยกหัวขึ้นดูหน่อยนึง
อืม
นี่ทีนี้ก็เสร็จจ้า
อ๋อ
เป็นไงบ้างอ้าว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้
โอเค
ว หล่อมาก
เดี๋ยวเซ็ตก่อน
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบอก เอฟ ซี ทุกคนดู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เบิ่งค่ะ โอ้โรงงานแท้พี่ดี
โอ้พี่สาวใส่เหรอโอ้ย
เท่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เคยพาอยู่แต่สมัยตะกี้นะ
โอ้รู้สึกผมมันอ่อนว่ะ
อืม
อ่อน อ่อนแล้วก็ลื่นด้วย อืม ผมอ่อนแล้วก็ลื่นด้วย
โอ้สดชื่นมาก
โอ้ แบบรู้สึกว่าตัวเองน่ะเบาหัวมากแล้วก็เย็นด้วย ผมลื่นด้วย คือรอรอมันแห้งนะ คือแห้งก็คือแบบโอโอเคมากเนี่ย
ได้แล้ว
อืม
ใครอยากได้อย่าลืมเด้อใครอยากได้เนาะสำหรับ เอฟ ซี ฝั่งไทยอยากได้อยากไปใส่ก็ติดต่อหาน้องอ่องได้เด้อฝากติดตามพี่ดีในเด้อพี่ดีติดตามได้ทางใด
ทางเพจ YouTube TikTok
ทุกอย่างเลยนะครบ <laughs> พิมพ์เข้าไปเลยพี่ลีสำหรับคลิปนี้เอาไปกันเด้อทุกคนสบายดี บ๊ายบาย